ตีเลยตีเลยตีเลย
เข้าเลยเข้าเลย
เตะโซ่
เฮียไอ้ดิโง่
สู้ ไอ้ขาว ไอ้กระจอกพวกมึงกระจอกพวกมึงกระจอกทำไมอะกูจะพูดเลยทำไมอะมึงเงียบปากไปดิเฮ้ยเฮ้ยมึงกระจอกไปตัดมึงกระจอกมึงโคตรกระจอกอะด้วยขาว เหี้ยเออกูไม่แพ้หรอกมึงมากูดิมากูดิมาได้หมดอะไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิ
ผมหน่อยผมหน่อย
อย่าให้เขาเอาเพื่อน
นะครับ ไปหาซามุย สาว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 เตอ <coughs> สาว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 เตอ เตอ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  ขายชิ้นส่วนดังโง่มีดังโง่สามล้อ ไฟหน้าหนึ่ง
ไม่เป็นไรเผาแล้วก็
ดังโง่สามล้อสามไฟหน้าหนึ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันอยู่ที่ นั่นแหละ การพูดคุยประสบการณ์ เนี่ยประสบ ชนอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรอันนี้คือล้าง
มันมี damage ไหมที่รถพัง
ช่องล่างรถเหรอ
อะไรของคุณนะครับคุณ Angee เท่าไหร่นะหมดคูลดาวเท่าไหร่นะ
ห้าศูนย์
ห้าสิบออกมาเล่นได้แล้วนะออกออกมาเนี่ย
เรามีกี่คนอ่ะ
เรารวมรวมเลย รวมหน้าโรงพยาบาล
เรา เรายังไม่ครบเลยหายไปไหนวะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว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 
โอเคสวย
เอ้ย จี ที บี ดำของใครอ่ะ
เออของ ThongSuk ป่ะ
ไล่ชุบอย่างเดียว
ดีเคขออนุญาตครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาเปิดเราต่อไง ThongSuk อ่ะ
ดูข้าวกันด้วยนะ
อะไรกันวะน่า
เล่นได้แล้วนะเล่นได้แล้วนะ
เล่นได้เลย
ไม่เราไม่เล่นหน้าโรงพยาบาลนะ
เพราะว่ามันหน่วง เขามีรถน้อยเราก็ต้องบัมเลย หรือไม่เขาก็จะลงเลย
อ่ะฮะ
ลงเลยก็เอาเลย
มอสิบเลยนะมอสิบเลยนะ
เสียงของคุณมีความหมายนะคะ
เลือกตั้ง
คือคือสมมติว่าถ้าสมถ้าสมมติว่าเขาออกมาแล้วเขาขึ้นตึกที่เราขึ้นเมื่อคืนอ่ะ
เเขามานะเขาออกมานะ
ต้องเรียกเสียงที่หน้าจอที่เสียงเนี่ย
ถ้าหลุดถ้าหลุดแอนิเมชันขึ้นบันไดแล้วให้สไลด์เลยนะถ้าสมมติเขาขึ้นตึกอ่ะ
ตรงไอตัวเรา
สาวสาวสาวสเตอร์
ไม่มี
เราไม่พูดเดี๋ยวเราเล่นแบบ stealth เดี๋ยวเรามันสาย stealth อยู่แล้วอะ พูดน้อยต่อยหนัก
ไม่ทันไม่ทันเขาไวจริงๆเลย จี ที พี สี่
ไปตามดิไปตาม
ไอดอลทีมไหม
นิ้วนางทำไมอ่ะ
เราจะได้อีกไปหนึ่ง
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เจ็บตัวนะ
สายเราตามแล้วบัมเลยนะ แล้วดูเพื่อนด้วยดูกรุ๊ปเพื่อนด้วย
เสียงของคุณสำคัญนะครับ ส่งเสียงกันหลาย
ๆพี่โอ๊ตไปไหนวะพี่โอ๊ต
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงพี่อ้นหน่อยขอเสียงพี่อ้นหน่อย
เดือดจริง
เล่นที่มือแต่เจ็บที่คอนะ
สเต็ปซิลไหมพี่
กูไม่กล้าบัฟเลยอะกูบัฟแล้วสมาธิเสียไม่ได้
อะไรจกจกอะไรฝั่งนี้
เร่งเร่งเขาเคลื่อนตัวแล้วเร่ง
เขาขยับเขาขยับครับผม
กดสัมผัสได้ไหมจ๊ะจะมาทะเรื่องเบเบ ทำอะไรก็ทำสักทีเร็ว
อ่านให้หน่อยอ่านให้หน่อยอ่านให้หน่อย
รวมหน้าเลยเขาออกแล้วเขาออกแล้ว
ๆรวมหน้าเลย อย่ามาทาเรื่องเบเบ เอาแล้ว เราจะอยู่หลังๆนั่นแหละ รอ regroup แล้วเราใส่เลย
เราเกาะไม่เกาะไม่แข็ง
เข้าเข้าเข้าไปอีกนิดเข้าไปอีกนิดเข้าไปอีกนิด อย่าไกลมาก เข้าไปเข้าไปเลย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 แต่ไม่ต้องไกลมากขนาดนี้ เดี๋ยวไปเข้าหาเพื่อนไม่ทัน
ไอ้ตันวาทำไมนิ่งไอ้ตันวา
ตามตามตาม ระวัง ระวังระวัง ห้าหัวเลยเหรอ ลงลงล่างลงล่าง เอาแล้วนะ จอดเลยจอดเลย สาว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 เตอร์
รถเอาลงได้ไหม
ซ้ายไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขึ้นเนิน
ไม้หลัง
เล่นเล่น
รอชุบ
เล่นซ้ายถ้าเกิดถ้าเกิดเขามาซ้ายเราออกขวานะ
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งตั้งดีๆตั้งดี
อย่าไปไกลนะ
ๆไม่ต้องไปชุบไกลนะไม่ต้องไปชุบไกล มาเขาออกซ้ายเราเดินขวาเลย เขาออกซ้ายระวังระวัง
เราล่อให้เขาวิ่งมาทางเราเราอย่าไปหาเขามาก
มามามาให้เขาโถมมาให้เขาโถมมามาเลยตีเลยตีเลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
เข้าเลยเข้าเลยเขาเตะโซ
เนี่ย
ตายดิโง่
สู้ ไอ้ขาว ไอ้กระจอกพวกมึงกระจอกพวกมึงกระจอกทำไมอะกูจะพูดเลยทำไมอะมึงเงียบปากไปดิเฮ้ยเฮ้ยมึงกระจอกไปตัดมึงกระจอกมึงโคตรกระจอกอะด้วยขาว ไอ้เหี้ยเออกูไม่แพ้หรอกมึงมากูดิมากูดิมาได้หมดอะไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิ
อย่าให้เขาเอาเพื่อนไปคะ อย่าให้เขาอุ้มเพื่อนไป
เช็คเคลียร์เคลียร์
ไปจนได้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ มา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 ถอยมาถอยมา
เนี่ยพี่ไปพี่พี่ถุยทบตัวพี่ถุยทบตัว
ถอยมาถอยมาถอยมา
กลับมาแล้วเฮียแล้วกูกลับมาแล้วมึงไปไหนมามึงไปไหนมาไม่เที่ยวเหรอ
ทำอะไรฮะทำอะไร
ชุบไงโง่
เงียบเงียบขี้เกียจฟังพวกมึงแม่งกระจอกว่ะมึงไม่กระจอกว่ะ
เรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อน
ไม่ต้องพูดเยอะมึงมัวแต่พูดอะไอ้ควาย
รีเร่งขึ้นรีเร่งขึ้น รีเร่งขึ้นรีเร่งขึ้นขึ้นมา
ลีหน่อยห้าพยักลีห้าพยักลี
มันรีไม่ไหวแล้วมันรีไม่ไหวแล้วไอ้พวกเฮียเนี่ย
ดันไปส่วนไปดันไปดันไปทางรถเขาดันไปทางรถเขา
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย
ได้อะ
ปล่อยดิ
ไม่ได้ เนี่ยปล่อยไม่ได้เนี่ย
ปล่อยกู
ยังโง่อยู่เลยมึงอะ
ปล่อยไม่ได้อะ
เฮ้ยเอ้ย
ปล่อยได้ปะ
ไม่ได้
พี่รับดิ
ไม่ได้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 
ฟักแล้ว
ตายฟรีชิบหาย
ฮัลโหลติดบล็อกติดบล็อก
จะพูดบนแต่แพมนะคะ
แค่เหี้ยอะไรกูติดไอ้ควายไอ้สัตว์แล้วมึงจะอุ้มกูทำไมบาเลตไอ้เวนเอ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกูลังฟื้นบาเลตมาอุ้มอีก โอ้โหโคตรแย่เลยจังหวะจังหวะนรกแตกมาก ไอ้บาเลตไม่ตายนะ
รถออรวมได้ปะน่ะ
ซ้ายไม่ต้องซ้ายไม่ต้องขึ้นเนิน
เล่นเล่นทยอยเล่นซ้ายถ้าเกิดถ้าเกิดเขามาซ้ายเราออกขวานะ
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งตั้งดีๆตั้งดี
อย่าไปไกลนะ
ๆไม่ต้องไปชุบไกลนะไม่ต้องไปชุบไกล
ตำรวจเหินลงมา
มาเขาออกซ้ายเราเดินขวาเลย เขาออกซ้ายระวังระวังเขา
เราล่อให้เขาวิ่งมาทางเราเราอย่า
มามามาให้เขาโถมมาให้เขาโถมมา
เอาละเข้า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 
เข้าเลยเข้าเลยเขาเตยโซ่
เนี่ย
ตายดิโง่
สู้ ไอ้ขาว ไอ้กระจอกพวกมึงกระจอกพวกมึงกระจอกทำไมอะกูจะพูดเลยทำไมอะมึงเงียบปากไปดิเฮ้ยเฮ้ยมึงกระจอกไอ้สัตว์มึงกระจอกมึงโคตรกระจอกอะด้วยขาว ไอ้เหี้ยกูไม่แพ้หรอกมึงมากูดิมากูดิมาได้หมดอะไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิไม่ใครมาไอ้เหี้ย
อย่าให้เขาเอาเพื่อนไปครับ อย่าให้เขาอุ้มเพื่อนไป
เช็คเคลียร์เคลียร์
ไปจนได้
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เพื่อนดูเพื่อน
เขามาลีตรงเราเขามาลีตรงเรา
ดูเพื่อนไว้ดูเพื่อนไว้
ไปเล่นไปเล่นไปไปเล่น
มันช็อตทบเพื่อนด้วย เพื่อนเยอะ
ไปเล่นไป
นู้นหลังดันข้างหลังกลับข้างหลังกลับข้างหลัง
ครบหน่อย
กลับมาแล้วเฮีย
แล้วกูกลับมาแล้วมึงไปไหนมามึงบ้าเปล่ามึงไปไหนมามึงไปเที่ยวเหรอเงียบปากไปเหี้ย
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
เงียบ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 ขี้เกียจฟังพวกมึงแม่งกระจอกว่ะมึงไม่กระจอก
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน
ไม่ต้องพูดเยอะมึงมัวแต่พูดอ่ะไอ้ควาย
ครบหน่อยครบด้วย
รีเร่งขึ้น รีเร่งขึ้นรีเร่งขึ้นขึ้นมา
ลีหน่อยห้าพยัคฆ์ลีห้าพยัคฆ์ลี
มันรีไม่ไหวแล้วไอ้พวกเฮียเนี่ย
ดันไปทางรถเขาดันไปทางรถเขา
มาน้องเขียวน้อง
อะไรอ่ะพวกมึงมัวแต่พูดที่อะไรกัน
อะไรเนี่ย
พี่ยังโง่อยู่เลยควาย
ไม่ได้เชื่อเหี้ยอะไรหรอกพูดแต่แพ้มาปล่อยไม่ได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันยังโง่อยู่เลยมึงอ่ะควาย
ชุบเพื่อนมาชุบคุมิชุบไปทางคุมิชุบไปทางคุมิ
มึงจะเอาดิเอาดิเอาดิมันมัวแต่พูดเยอะมันพูด
โง่ไอ้ควาย
พูดมากอ่ะมันเก่งแต่พูดอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ช่วยพี่หาข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ช่วยพี่หาข้างหลัง
ตายฟรี
ช่วยพี่หาข้างหลัง
พูดเยอะดิเหี้ย
เออเอาเวลาไปโฟกัสไฟดีกว่ามั้ง